วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ
ห้องเรียนเคลียร์ดูครูเดีย อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
ร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนอนุบาลกระบี่เต็มใจเสนอ พระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทร พระอภัยมณีอาศัยอยู่ในถ้ำกับนางผีเสื้อสมุทรจนมีลูกชายนามว่าสินสมุทรเขามีดวงตาสีแดงมีเขี้ยวเหมือนแม่และมีพละกำลังมหาศาลวันหนึ่งนางผีเสื้อสมุทรออกจากถ้ำไปหาอาหารสินสมุทรวิ่งเล่นอยู่ในถ้ำเขาไปเจอแผ่นหินที่ปิดทางอยู่จึงผลักแผ่นหินนั้นจนพังทลายออกมองเห็นหาดทรายและทะเลอันกว้างใหญ่สินสมุทรจึงออกว่ายน้ำเล่นในทะเลเขาเห็นฝูงเงือกอยู่กลางทะเลก็คิดว่าเป็นคนแต่มีหางเหมือนปลาสินสมุทรจึงฉุดกระชากลากขึ้นมาที่หาด
No, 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 no.
แล้วมองดูด้วยความประหลาดใจก่อนจะพาไปให้พระอภัยมณีดูที่ถ้ำ
พระยาเป็นคนเล่าพระอภัยท่านปล่อยข้าไปเถอะมีลูกเมียกับข้ารอข้าที่บ้านอยู่ เมียข้า126 คนเมียเยอะเมียเยอะลูกข้า300 กว่าคน เดี๋ยวข้าจะอาสาพาท่านออกจากถ้ำเอง
พระอภัยมณีจึงคิดแผนในการหนีออกจากถ้ำโดยให้เงือกตัวนี้พาไป
พระอภัยด้วยพละกำลังที่ท่านมีอยู่ข้าว่าท่านไปไม่ไหวหรอกเพราะว่ามันไกลมากแต่ข้ารู้จักโยคีอายุพันกว่าปีวิชาอาคมแกร่งกล้า อยู่ที่เกาะแก้วภูเก็ตเฮ้ย เกาะแก้วพิสดาร ถ้าหากว่าเราหนีไปหาโยคีตรงนี้ น่าจะรอดแน่ๆเลย
เดี๋ยวข้าจะลวงนางยักษ์ออกไปที่ฝั่ง วางแผนเดี๋ยวพวกท่านกลับไปก่อนดีกว่าสินสมุทรไปส่งเงือกหน่อย
พระอภัยมณีจึงสั่งให้สินสมุทรยกหินเพื่อเปิดทางและค่อยๆช่วยกันพยุงเงือกลงน้ำพร้อมกับปีนปากถ้ำ นำผลไม้มาให้สินสมุทรและพระอภัยมณีทาน ก่อนที่ทั้งสามจะพากันเข้านอน คืนนั้นนางผีเสื้อสมุทร คืนนั้นนางผีเสื้อสมุทรฝันว่ามีเทวดามาทำลายถ้ำและเอาค้อนมาทุบตีนางจนตายอีกทั้งยังควักลูกตานางไปด้วย
เด็กพี่ เด็กพี่มีนี่เพคะ น้องอ่ะฝันว่ามีเทวดามาทำลายถ้ำแล้วก็ยังเอาค้อนมาทุบตีน้องแทบตายด้วยเพคะ แล้วอีกยังมาควักลูกตาน้องไปอีกนะเพคะ เด็กพี่ช่วยทำนายฝันหน่อยสิเพคะว่ามันเป็นยังไง
พระอภัยจึงคิดหาช่องทางการหนีโดยออกอุบาย
ข้าว่า มัจจุราชที่เจ้าเห็น ในฝันน่ะน่าจะเป็น มัจจุราชมาเอาชีวิตเจ้า
จริงเหรอเพคะ
ใช่ นั้น น้องหมุดต้องไป ถือศีลที่ป่าฝั่งนู้น
ฝั่งไหนเพคะ
3 วันฝั่งนู้น
โอ้
3 วัน 3 คืน ห้ามกินอะไรด้วยนะ
น้องน่าจะหิวนะเพคะ
ใช่ใช่ไม่งั้นเจ้าจะตายแน่
นางผีเสื้อสมุทรก็เชื่อพระอภัยมณีอย่างสนิทใจ รีบเก็บข้าวของและออกจากถ้ำไปตามที่พระอภัยมณีบอก ทันทีที่พระอภัยมณีเจอเงือกทั้งสองเหมือนโดนมนต์สะกดทันที
อยู่ไหนเนี่ย หายไปไหนเนี่ย ไปกันทั้งพ่อทั้งลูกเลย พี่นิ่งๆของน้องลูก คิดเหรอ คิดว่าจะหนีไปได้ไกลสักแค่ไหน พี่อ่ะเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาธรรมดา พี่ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วอ่ะน้องคือ จริงๆแล้วน้องคือประธานบริษัท ไม่ใช่ละคนละเรื่อง เอาใหม่5 4 3 2 1 action จริงๆแล้ว น้องคือ นางผีเสื้อสมุทร
บอกข้ามาสิคุณพี่อภัยของข้าอยู่ที่ไหน
ข้าเห็นเงือกสามตัวพาลูกกับพี่รักของท่านไปทางนั้นเลยค่ะ
ดีมากที่ข้าเดี๋ยวข้าจะรีบไปตามสามีของข้าเก่งมากที่เจ้าเลี้ยงเจ้าไม่จะมาต้องได้ไป
เอาอย่างนี้ ท่านพ่อกับนางเงือกไปก่อนเดี๋ยวข้าจะจัดการเองและข้าจะตามไปอย่างห่างๆกลัวนะจ๊ะ
จากนั้นสินสมุทรก็กระโดดลงไปในทะเลขวางนางผีเสื้อสมุทรก กลางน้ำแล้วผีเสื้อสมุทรจับสินสมุทรมาเค้นหาความจริง
สินสมุทรลูกแม่นี่แม่เองแม่นั้นแปลงกายมาหาเพื่อเอาไม่ใช่มาหาสามีและลูกลูกกลับไปอยู่ถ้ำกับแม่เถิดแล้วตอนนี้บ้านเจ้าอยู่ไหนล่ะลูก
ไม่ใช่แม่ข้าคนนี้ไม่ใช่แม่ข้า
แหม
ไม่ใช่
แหม ไม่ใช่แหม แล้วบ้านเจ้าอยู่ไหนล่ะลูกทำไมแม่ใจจะมา อยู่ไหน อยู่ไหนลูกอยู่ไหน ไม่เชื่อแม่ไม่เชื่อไปดูว่า ลูกแม่คุณตายจะไป
โหลด test test test
ณเกาะแก้วพิสดารพระฤาษีกำลังนั่งสนทนากับชาวบ้านที่เรือแตกและมาติดเกาะมีทั้งคนไทยและคนต่างชาติ
มาดีๆมาดีๆ เจ้าก็มาอยู่กับเราหลายวันแล้ว วันนี้ ปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง ขอสมาธิสักครู่หนึ่งข้าจะตั้งสมาธิดูฤกษ์ยาม วันนี้ จะมี บุคคลสำคัญมาเยือนที่เกาะของเรา
ใครละขอรับท่านพระอาจารย์
เป็นชายสูงศักดิ์กับนางผีเสื้อสมุทร เดี๋ยวพวกเจ้าอยู่ที่นี่แหละไม่ต้องกลัวใด อยู่วันนี้อยู่กับข้า
พระโยคีจึงฉวยไม้เท้าเดินออกไปที่หาดทราย
นั่นไงท่านโยคีข้าเห็นแล้ว มีนางเงือกว่ายน้ำมากับพระอภัยมณี และก็มีเด็ก หน้าตาก็ไม่เล่นเด็กคนนั้น
น่าจะใช่
มีนางยักษ์ติดตามมาด้วยท่านโยคี
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาพวกเจ้าขึ้นมา ช่วยพวกเราด้วย พี่โยคีช่วยด้วย พวกเจ้าไม่ต้องกลัว ข้าได้ลงอาคมคุ้มเกาะแก้วพิสดารไปแล้ว นางผีเสื้อ ไม่สามารถขึ้นมาบนนี้ได้ รู้สึกว่านางผีเสื้อจะหอบนะวันนี้รอบที่สองแล้ว
ฝ่ายนางผีเสื้อสมุทรเมื่อมาใกล้เกาะแก้วพิสดารก็ทุรนทุรายก็ได้ตะโกนร้องเรียกอ้อนวอนพระอภัยมณีให้ออกมาหา
พี่พายพี่พายจ๋า ออกมาหาน้องเธอ น้ อยู่นี่พี่อภัย
ไม่ต้องกลัวเข้ามาไม่ได้
พี่อภัย
น้องบุตรกลับไปเถอะ กลับไปนะ
ไม่เอาหนูจะเอาอะไรมาดิออกไปหมอดิออกไปหมอดิ
เดี๋ยวข้าจะบอกเอง เจ้าผีเสื้อสมุทร
ว่า
ดูแววตาแล้วเอาเรื่องอยู่นะเจ้าวันนี้ เจ้า จงตัดบัว ของลูกเจ้าของสามีเจ้าเสียเถิด
ไม่
เจ้าเป็นยักษ์ก็อยู่ส่วนยักษ์ ไม่ตายหรอกเราทำตัวเองถึงตาย ตอนนี้ก็ได้เมียใหม่แล้วไม่ต้องห่วง
หยุดเลยพระโยคีเจ้ามาต้องสูงอะไรที่นี่ ไม่อยู่ในศีลธรรมหนีบ้านเมืองมาและอีนี่ อีนางเงือกแสนชั่วแย่งสามีข้าผู้เป็นที่รัก แล้วพี่อภัยก็ทิ้งข้าไป ไอ้โยคีเจ้ามายุ่งเกี่ยวอะไรกับความรักของข้า
เยอะ นางผีเสื้อข้าเตือนเจ้าดีๆไม่ฟัง สารรูปเจ้า จักชั่วช้าที่เหลือเกิน อ้วนก็อ้วนดำก็ดำนมก็ยานเนี่ยทำให้พระอภัยสามีเจ้าหนีมาอยู่กับนางเงือก สมน้ำหน้าอย่างนี้เจ้าจะต้องเจอ โอ้ ช่วยเสกหน่อยช่วยเสกหน่อยนะเนี่ย ช่วยเสกหน่อยครับนักเรียนครับช่วยเสกหน่อย ไม่ได้ยินเลยเพลง
พี่ไปเดียวไปแล้วไม่ได้การแล้วข้าจะต้องรีบไปตามไปพี่อภัยรอด้วย
เสื้อสมุทรวิ่งว่ายน้ำตามไป จนในที่สุดก็ทันเรือของพระอภัยมณี นางได้คว้าเรือเขย่าเรือจนเรือแตกเหล่าคนบนเรือและพระอภัยมณีได้ไปบนเกาะแห่งหนึ่ง นางผีเสื้อสมุทรก็ติดตามจนเจอพระอภัยมณีพร้อมบันดาลพายุฝนโหมกระหน่ำให้ทุกคนลงมาจากเกาะ
พี่อภัยไปกับข้าเถิด พี่อภัยไปกับข้าเถิด
เราคงอยู่ร่วมกันไม่ได้แล้ว
พี่อภัยไม่ไปเดี๋ยวพี่อภัยได้เห็นดีกัน
ทุกคนอุ่นหูนะคะ อุ่นหูค่ะ อุ่นหูค่ะนักเรียน เด็กๆถ้าเด็กๆไม่อุ่น หูเด็กๆจะต้องหนาวตายกันหมดนะคะคุณครูค่ะ พระอภัยมณีเป่าปี่ ผิดด้าน พระอภัยมณีเป่าปี่จนทำให้นางผีเสื้อสมุทรเคลิ้มหลับและสิ้นใจตายกลายเป็นหิน โอ้พระอภัยของเมียเอ๋ย ไม่หมายเชยเมียแล้วหรือทูลกระหม่อม พระสิ้นเยื่อขาดใยไม่ยินยอม จะกลับครองเมียยักษ์หักฤทัย ผีเสื้อน้ำผิดมากกระนั้นหรือ ที่หมายยื้อยุดนี้พี่มาใกล้ ถึงกายเมียจะแกร่งแข็งกว่าใคร แต่หัวใจเมียกรอบด้วยบอบบาง พระเป่าปี่ชี้เป็นเคยเห็นอยู่ บัดนี้ดูเหมือนว่าจะเข้าทาง จึงเป่าปี่ชี้ตายหมายร่วมทาง กับโฉมนางสุวรรณมาลี แล้วสุดกายพ่ายแพ้ลงแผ่หลา ดิ้นไปมาด้วยปวดไปทุกที่ ปิดชีวิตปิดฉากอสุรี โอ้ความรักภักดีไม่มียาม
สุดท้ายหัวใจแหลกลานเมื่อเธอจะหนี โอ้สุดชีวิตพระอภัยมณีพี่คือดวงใจ แม้ร่างกายของข้าเป็นยักษ์ แต่ใจพักรักไม่เสื่อมคลาย แต่ไม่คิดทำร้ายกายพี่ให้บอบช้ำ